พี่ออฟ
ครับ
ค่ะ
ก็9ปีที่58แล้วครับก็อยู่มาจะ20ปีแล้วครับสำหรับช่อง7ครับก็ยังเด็กเหมือนเดิมฮะนะครับผม
ค่ะ
แต่ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของช่อง7ต่อไปครับแล้วก็ขอให้น้องๆมีละครเยอะๆเยอะๆแล้วก็จะได้ร่วมเล่นละครกันครับผม ใช่
พี่
พี่มิกใช่ไหมฮะ
มิกค่ะ
ครับ
มิกครับพี่มิก
ค่ะพี่มิกก็มาเป็นประจำทุกปีเหมือนกันค่ะ
ไป
ครับก็ดีใจครับที่วันนี้พวกเราก็เหมือนเป็นครอบครัวครับผมอบอุ่นครับเราได้เจอกันทั้งนักแสดงทั้ง พี่ๆผู้บริหารแล้วก็พี่ๆพนักงานทางช่อง 7HD ด้วยนะครับ ก็ทางช่อง 7 ก็ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ 58 นี้นะครับก็จะผลิตทั้งละครทั้งรายการแล้วก็ข่าวดีๆให้กับแฟนๆช่อง 7HD ได้ชมกันเหมือนเดิมครับ
หลายๆคนก็แบบเหมือนจะมีโปรเจกต์ต่างๆเนาะ
ใช่หลุยเลยครับโปรเจกต์เยอะมากครับ
แบบจะได้ชมกันใน อะไรนะคะ
ก็โปรเจกต์เยอะมาก
คุณหนุ่ยคะปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์มี
ครับผม